นั่ง นั่ง ไม่เอาไม่เอานั่ง มานี่มา นั่ง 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 โอ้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 เฮ้ นั่ง มีอยู่อย่าดื้อ นั่งโอเค เล็กไปนิดนึง โอเค นั่ง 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 เอโอเอโอมีอยู่นั่ง เก่งมากมีอยู่ มีอยู่นั่ง โอเค อาหารมันร่วงใส่หัวพวกคุณนะคุณเอ้ย อยู่นั่ง นั่ง มีอยู่เอ้ย ดมอะไรนี่นั่งทำไมวันนี้พูดยากจังเลย นั่ง เอโอเอโอ นั่ง โอเคมีอยู่ไหม อ่า มีอยู่ไหม มา นั่ง นั่ง มีอยู่นั่ง เก่งมากมีอยู่ นั่ง เก่งมากมีอยู่ มีอยู่ โอเค จ้า หมอบ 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 ไม่หมอบ หมอบ อืม อาหารก็ เล็กจนแบบร่วงอ่ะร่วงง่ามนิ้วอ่ะ ข้าวหลังยังเล็กขนาดนี้นะ หมาเสียจังหวะหมด หมอบ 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 หมอบเอโอเอโอ หมอบ หมอบ โอเค นะกำสุดท้ายแล้ว นั่ง หมอบ
เอา
มีอยู่หมอบ หมอบ
มิวกินยายังอ่ะ
โอเคอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ขึ้นมาทำอะไรจ๊ะหนู
ได้อีกรอบนึงมาเหลือเยอะ หมอบ หมอบมียูหมอบตัวสั่นหมดแล้วนะอยากมาก เก่งมากมียูหมอบไม่หมอบ ไม่หมอบ หมอบขอครั้งสุดท้ายแล้วหมอบ หมอบ โอเคอ่าฮ่าฮ่าฮ่า อืมกัดเข้าไปมือกูเนี่ย โอ้ย ไปเสร็จแล้วปล่อยพวกมันเข้ามา